โรงเรียนหลังนั้นตั้งอยู่โดดเดี่ยวบนเนินเขา มองเห็นวิวเมืองเบื้องล่างตัวอาคารเก่าคร่ำคร่ากระจกแตกสีหลุดลอกตอนกลางวันเด็กมาโรงเรียน แต่พอตกกลางคืนเงามืดก็เข้าครอบครองชาวบ้านแถวนั้น ต่างซุบซิบเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้ พวกเขาบอกว่ามันมีผีสิง บอกว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นหลังมืดค่ำ ไม่มีใครคาดเชียดไปไกลโรงเรียนในตอนกลางคืน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ บางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงดนตรีในตอนกลางคืน เป็นเสียงเปียโนบรรเลงเพลงโศกเศร้าลอยมาจากห้องดนตรีเก่า บางคนก็บอกว่าเห็นเงาล่างแวบในโถงทางเดินมืด บางคนถึงกับบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเสียงแผ่วเบาเหมือนจะเรียกชื่อ แต่เรื่องที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องของห้องเรียนห้องหนึ่งอยู่บนชั้นบนสุด สุดทางเดินชาวบ้านเรียกมันว่า ห้องเรียนเปื้อนเลือด ไม่มีใครใช้ห้องนั้นอีกแล้ว มันถูกล็อกตลอดเวลา ประตูถูกใส่กลอนแน่นหนา หลายปีก่อนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในห้องเรียนนั้น เธอชื่อลิลี่ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเสียชีวิตได้อย่างไร บางคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ บางคนก็กระซิบว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวยิ่งกว่า พวกเขาบอกว่าเธอถูกฆาตกรรม ความจริงก็หายไปกับกาลเวลา แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนวิญญาณของลิลี่ไม่เคยออกจากห้องเรียนไปไหนอย่างน้อย นั่นก็เป็นสิ่งที่เรื่องเล่าบอก พวกเขาบอกว่า ถ้าคุณยืนอยู่หน้าประตูในตอนกลางคืน คุณจะได้ยินเสียงเธอ คุณจะได้ยินเสียงร้องไห้สราสร้อยของเธอ ก้องอยู่ในความมืด คืนหนึ่ง กลุ่มเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจที่จะพิสูจน์ตำนาน พวกเขาไม่เชื่อเรื่องเล่าพวกนี้ พวกเขาท้ากันให้เข้าไปห้องเรียนเปื้อนเลือด ทีละคน พวกเขาค่อยย่องขึ้นบันได ไปหัวใจของพวกเขาเต้นแรงในอก พวกเขามาถึงประตูมันเย็นเฉียบเมื่อสัมผัส เด็กคนหนึ่งผลักมันออก ห้องนั้นมืดและเงียบ ทันใดนั้น ประตูก็ปิดดังปัง เด็กติดอยู่ข้างใน แล้วพวกเขาก็ได้ยินมัน เสียงสะอื้นเบาดังมาจากมุมห้อง เด็กตื่นตระหนก พวกเขาทุบประตู แต่ไม่เปิด พวกเขาถูกขังอยู่กับผีของลิลลี่